ก็จะไม่ลดนะครับเอาเรื่องส่วนตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มแย่แล้วฮะเพราะเพื่อนเราหน้าขมำลงไปถึงสองอ้าวสามคนแล้วฮะอะไรวะเนี่ยและอีหนูนี่โดดลงมาพอดีก็จมเอาเวจีลงไปซะนะไอเวนหนึ่งหนึ่งฮะและชิงซัดหน้าผมก่อนด้วยไงส่วนผมที่ไม่ยอมก็พยายามตั้งหลักพันยาและหาจังหวะสวนกลับจากนั้นก็ได้สาดกระสุนเข้าใส่อีหนูนี่ตัวผุนก่อนจะเดินหลบกระสุนแบบซิกแซกและก็ทำหมวกเขาแตกและหน้าแหกลงไปสวยและเราก็นำ สองศูนย์ นะฮะเอาเรื่องและศัตรูก็ตามมาแล้วขวดและแล้วก็เสมอจนได้อะอะไรวะเนี่ยเอาไปอีกหนึ่งขวดและเกมนี้เราก็มาอยู่ที่แทฟแลบซึ่งผมก็ได้วิ่งแอบๆมาที่ฝั่งซ้ายและก็ย้ายตัวมาซุ่มที่มุมนี้สักพักแต่เพื่อนเราโดนซัดเลยชิบหายซึ่งไอ้คนที่มันทำเพื่อนเราก็ต้องหน้าหงายแล้วก็ตายลงไปแล้ววิ่งมาทางนี้เหมือนที่คิดไว้เป๊ะแน่นอนว่าเละฮะสวยแต่พอวิ่งออกมาก็ดันมาเจอทางด้านของอีหนูสุดสวยคนนี้พอดีแน่นอนว่าส่งกระสุนเข้าใส่แบบทันทีทันใดก่อนจะวิ่งไปที่อีกมุมแล้วก็ส่งอีหนูนั่นไปนรกขุมที่แปดลงไปและเราก็ได้แต้มที่สามมาครอบครองสวยอีกแต้มเดียวเท่านั้นเราก็จะชนะแล้วก็ได้ดาวดวงแรกมาครองเอาละลุย